สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mister K ก็วันนี้ครับ เทเชอแมพ ครับ รูปแบบใหม่กลางเดือนครับได้มาครับ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นของ สามน้องเนาะซึ่งสามน้องถ้าหากคุณอัพ ภาพเคลื่อนไหวก็จะเป็นสี่น้องขึ้นมานะครับห้าดาวบวกนะครับ เดือนนี้มันเป็นมันเป็นการเล่นแบบใหม่นะซึ่งมีการ์ดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็การเดินก็จะไวขึ้นนะครับ แล้วก็เดือนนี้แต้มสูงสุดนะครับที่ต้องทำให้ได้เพิ่มเป็นสิบห้าล้านนะ สิบห้าล้านสูงสุดขั้นต่ำน่าจะเหมือนเดิมใช่ไหมสองล้านอ่ะดูหน่อยสิ อ่ะใช่เอ๊ะสามล้านหนูวะสามล้านฮะ อ่าขั้นต่ำน่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสามล้านนะครับขั้นต่ำสามล้าน สูงสุดคือสิบห้าล้านนะครับมาลุยกันเลยแล้วก็ถ้าหากคุณเล่นไม่ไหวก็ลงแบบเรือไม้หรือเรือเงินก็ได้ซึ่งเรือไม้เรือเงินจะง่ายกว่าเรือทองที่เห็นในคลิปนี้ แล้วก็เรือเงินเรือทองต้องจัดทีมห้าทีมตัวห้ามซ้ำกัน เรือไม้คือจัดทีมอะไรก็ได้เนาะ นี่ครับรอบนี้มันจะมีอ่านก แล้วก็จะมีเป็นอ่าแต้มไอที่เป็นรูปการ์ดนี่คือการ์ดนะครับก็จะมีการ์ดต่างๆนานาเนาะ มาดูกันเลย อืมหนึ่งสองสามโอเคพอดี อ่าผมคิดว่าถ้า <laughs> ถ้าผมไม่ตกช่องนกเนี่ยผมต้อง reset ทำคลิปใหม่เนี่ย ก็อ่ารอบนี้จะมีนกมาให้เราเจอทุกรอบนะครับส่วนการ์ดนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภท ปืนสามารถจัดการบอสได้ทันที แมวลงช่องหีบจะได้แต้ม พังงาเรือจะเป็นการเดินเพิ่มช่องให้แล้วก็แผนที่ก็จะเป็นการเพิ่มเวลของ เทเชอร์แบบขึ้นไปนะครับ อัตราการสำเร็จไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันมีอัตราการสำเร็จของแต่ละการ์ดเขียนบอกนะครับก็ต้องดูกันไปนะ มาครับ เริ่มมาจากบอสลับนะครับบอสลับลูฟี่ ทีมของบอสลับครับผมใช้ทีมประมาณนี้ครับ กัปตันก็คือจะเป็นลูฟี่นะครับเอ่อฉลองนะครับสีแดงหกดาว ลูกเรือนะครับผมจะใช้เป็นโคบี้คุงนะครับโคบี้คุง อ่าหกดาวใหม่นะครับของฉลองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกลุ่มของแมงกะพรุนนะครับห้าดาวใหม่ของกาชานะครับ แล้วก็จะเป็นคาตาคุริคู่กับโอเว่นนะครับหกดาวครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเอ่อจินเบครับจินเบ ตัวบอสฟรีนะครับของ เทเชอร์แมป นะครับห้าดาวครับ ทีมประมาณนี้ก็ <laughs> โคตรอวยเลย อ่าถ้าหากนะครับคุณไม่มีโคบี้หาตัวละครเอามาล้างเกราะผ่าครึ่งเจ็ด turn เอามาแทนถ้าหากไม่มีกลุ่มของแมงกะพรุนหาตัวละครเอามาล้างลดโจมตีเอามาแทน แล้วส่วนคาตาคุริไม่สำคัญนะครับตัวนี้คือใส่มาเพิ่มได้เฉยนะตัวนี้ไม่สำคัญนะครับ ถ้าหากคุณไม่มีกัปตันเป็นลูฟี่เอ่อฉลองให้คุณใช้เป็นเอ่อนิกะก็พอได้ หรือจะใช้เป็นไอเจ้าเอ่ออุตะ อุตะหกดาวบวกสีฟ้าอันนั้นก็แทนได้เหมือนกันนะครับซึ่งทีมนี้ใช้เพื่อนเป็นแชงสีเหลืองฉลองหกดาวใหม่นะมันอวยแชงหาเพื่อนเป็นแชงนะครับ มาลุยกันเลยครับซึ่งสกง skill ด่านั้นก็สามารถดูได้ในประกาศของกลุ่มนะครับผมได้แปล skill เขียนแบบละเอียดไว้ให้นะ มาครับลุยกันเลย แชงของฉลองนะครับอวยของด่านนี้นะ กลุ่มสองครับ เจอกับลูฟี่นะครับ เปลี่ยนแก้วเป็นมืดมนนะครับเพิ่มเวลาไม้ตายแถวสองสามขึ้นไปสาม turn นะครับ เกราะบาเลียเอ่อแก้วของ ที เอ็น ดี นะครับสองอันสอง turn นะ ซึ่งการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายนั้นกัปตันของแชงก็จะล้างออกไปให้เนาะ อ่าเจอเป็นเกราะ ที เอ็น ดี สองอันนะครับสอง turn ก็ให้กดลากลงของแชงครับกดเลย skill ของ super card ครับทำการเปลี่ยนแก้วนะครับเป็น ที เอ็น ดี แล้วก็เป็น อันขนมไอ้เนื้อนะครับก็กดตีไปเลยครับใช้แก้ว ที เอ็น ดี สองอันนะ พอบอสตายนะครับก็จะปิดไม้ตายเราครับไม้ตายแถวบนโดนปิดไปสี่แถวสอง สามโดนปิดไปเจ็ด turn นะครับ ผ่าน turn ไปก็เหลือบนสามล่างหกนะครับ ปิดแก้วครับปิดแก้วทั้งหมดครับห้า turn ซึ่งทำไมผมถึงไม่โดนปิดแก้วก็เพราะ skill ของอาบิหลักครับ อาบิหลักอันนี้ครับอันนี้คืออาบิหลักในการการโดนปิดแก้วเนาะต้องอัพนะครับถึงสามารถกันการโดนปิดแก้วนะอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นเวลหนึ่งกันหนึ่ง turn เวลสี่ไอเวลสามกันสาม ห้า turn เวลสี่กันเจ็ด turn เวลห้ากันสิบ turn ประมาณนี้ครับต้องอัพอาร์บีหลักอันนี้นะถึงจะไม่โดนการปิดของแก้วนะครับ ตรงนี้เอ่อบอสก็จะมีห้ามการลดเกราะครับแล้วก็มีเกราะสีฟ้าสี่ turn เกราะผ่าครึ่งเจ็ด turn ลดโจมตีสี่ turn นะครับ ไม้ตายของจินเบนะครับกดล้างของปิดไม้ตายก่อนนะครับ แล้วก็ไม้ตายลูฟี่ไปเลยครับ buff โจมตีไป ไม้ตายของแชงครับ แชงจะ buff เอฟเฟกต์แก้วและก็จะลดเกราะได้ครับลดเกราะแบบทะลุหกเหลี่ยมไปนะ เราเลยไม่จำเป็นต้องอาทำการ ลดเกราะอีกนะครับ และให้กดไม้ตายของเอ่อกลุ่มแมงกะพรุนนะครับล้างของลดโจมตีไปครับ คือถ้าหากคุณไม่มีก็หาตัวละครอะไรก็ได้แหละเอามาล้างลดโจมตีนะซึ่งมันดูง่ายกว่านะครับ ส่วนโคบี้คุงนั้นจริงๆไม่มีก็ได้เอ้ย ไม่ใช่สิต้องมีเพราะมันทำการล้างของกรอบผ่าครึ่งเจ็ด turn นะครับขอโทษลืมไป ล้างกรอบผ่าครึ่งเจ็ด turn นะครับโคบี้คุงเนี่ย คือตัวละครอื่นๆนะที่สามารถแทนไอ้ไอ้เจ้าแมงกะพรุนได้เนี่ยมันมีเยอะและมันดูดีกว่าไง เพราะมันแค่ตัวเดียวก็สามารถล้างได้เลยสี่ turn ส่วนเจ้าแมงกะพรุนเนี่ยมันต้องกดไม้ตายสองครั้ง มันถึงสามารถล้างลดโจมตีได้ครบนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็คาตาเสริมไปหน่อยครับ โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับบอสลับนะครับ ผมเดินลงช่องการ์ดให้ดูครับมันสุ่มออกนะ ไม่รู้ว่าอันนี้จะออกเป็นการ์ดอะไรครับ ได้เป็นแผนที่ครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเวลของ เทเชอร์แมป เพิ่มขึ้นได้หนึ่งเวลนะครับ จะติดไหมวะ ผมเคยกดไปทีนึงแล้วแม่งไม่ติดเลยอะ ติดไหม เฟล คือแบบมันใช้ดวงเลยครับมันใช้ดวงนะในในการ <laughs> สุ่มเนี่ยใช้ดวงนะ เออ ก็อ่าการ์ดมีเยอะทำให้เราเล่นได้แบบว่าสนุกขึ้นแต่การ์ดนั้นจะติดผลลัพธ์หรือไม่ติดผลลัพธ์ก็แล้วแต่ดวงที่คุณมีนะครับ แต่ดวงนะถ้าหากดวงดีก็ติดง่ายดวงไม่ดี อย่าง อย่างที่เห็นน่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติด <laughs> ก็เซ็งเลย ก็ถ้าหากเป็นการ์ดที่เป็นสีทองเนี่ยจะมีโอกาสที่มันติดได้มากขึ้นเนาะเมื่อกี้นี้คือการ์ดธรรมดาครับก็เลยโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมา รองบอสตัวแรกนะครับก็จะเป็นสามน้องครับกับตาก็คือจะเป็นเซตโต้ครับเซตโต้หกดาวบวกครับ แล้วก็ลูกเรือครับก็จะมีเป็นสามโกเซนนะครับสามโกเซน ตัวฟรีของ เทเชอร์ แบบเดือนก่อนครับ สำคัญแค่นี้ครับแค่เซโต้กับสามโกเซนเนาะ นอกนั้นคือคุณจะหาอะไรใส่มาก็ได้หมดนะครับได้หมดนะ สำคัญแค่สองตัวนะครับ มาลุยกันเลยครับ คือเต่ามันยังถึกเหมือนเดิมนะ <laughs> ถ้าหากไม่ใช่สีชนะทางหรือแก้วตรงสีเนี่ยตีตายโคตรยากเลยเต่า แล้วก็บอสนะครับหลักๆก็คือกดไม้ตายของเซตโต้สองตัวและกดเป็นสามโกเซนนะครับ แล้วก็หาตัวละครอะไรก็ได้ครับมาทำการ buff เอฟเฟกต์แก้วเพิ่มขึ้นมานะ ทำการเพิ่ม turn นะครับของสองแถวสามนะครับเพิ่มไปสอง turn เปลี่ยนแก้วเป็นมืดมนนะครับแล้วก็ล็อกโซ่แถวล่างหก turn นะครับฮาคิลด turn ของ buff โจมตีลงไปนะครับ เซตโต้ครับหนึ่งครับลด cooldown ไปหนึ่ง turn เซตโต้สองครับลด cooldown อีกหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็กดเป็นสามโกเซนครับทำการล้าง buff ของโซ่ออกไปนะครับ แล้วก็หาตัวละครอะไรก็ได้ครับมาทำการ buff เอฟเฟกต์แก้วเสริมขึ้นมานะครับผมใช้ไอ้เจ้านินจานี่ buff เอฟเฟกต์แก้วไปนะครับแล้วก็เออถ้าหากกลัวไม่ตายก็กดลากลงนะ skill ของ super card เพิ่ม damage ไปแล้วก็โจมตีได้เลยครับ ตู้มครับรองบอสสามน้องประมาณนี้ครับ ก็ถ้าหากนะครับคุณต้องการจะหาร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรราคาถูกๆนะครับผมแนะนำร้านของคุณธเนศนะครับก็มีทั้งเกมของ One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty ลับและอื่นๆอีกมากมายครับมีหลายเกมมากๆครับขาย ไอ ดี ดองเพชรราคาถูกๆนะครับซึ่งลิงก์ของร้านค้าลิงก์ของ Facebook นั้นอยู่ใต้คลิปนะทักไปขอซื้อ ไอ ดี กันได้ครับราคาถูกเลยครับ ต่อไปครับรองบอสของคาตาคุริคู่กับโอเว่นนะครับ กัปตันก็คือจะเป็นสามน้องนะครับตัวฟรีของ Pirate King ห้าดาว ลูกเรือนะครับก็จะมีเป็นลูฟี่ห้าดาวบวกนะครับตัวฟรีจาก quest มือใหม่ แล้วก็จะเป็นอ่าจินเบจินเบนี่ก็เป็นตัวฟรีจาก quest เอ่ออันนี้เป็นจินเบของ Treasure Map เออลืมไป จินเบของ Treasure Map ตัวฟรีนะครับ แล้วก็มีเป็นโซโลครับตัวฟรีจาก quest มือใหม่สีเหลืองห้าดาว สุดท้ายครับก็จะเป็นซันจิครับตัวฟรีจาก quest มือใหม่เช่นเดียวกันนะครับก็ทีมนี้เป็นทีมตัวฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามน้องต้องปลด limit แล้วก็อัพ อาร์ บี หลักอันที่สองให้เต็มนะครับ เพราะ อาร์ บี อันสองเนี่ยทำให้สามน้องนั้นใช้ไม้ตายได้สามครั้งในหนึ่ง turn นะครับ แป๊บนึงนะผมกดผิด จริงๆต้องกดเป็นเอ่อโซโล โซโลนะครับ buff ไปแล้วก็ตีไป ซันจิคือเอาไว้กดตอนบอสนะครับ แล้วก็บอสนะครับครับทาคุริคุโอเว่นนะครับ เพิ่ม turn ของอ่า skill นะครับเพิ่มขึ้นไปครับ สาม turn ซึ่งอ่าสามน้องนั้นกัปตันหนึ่งตัวสามารถกันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายได้หนึ่ง turn สองตัวกันสอง turn เนาะก็เลยทีมนี้เลยจะไม่โดนการการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายไปนะ และมีช็อตเจ็ด turn นะครับลดโจมตีห้า turn นะ ไม้ตายของสามน้องครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามครับ ล้างลดโจมตีหมดไปครับแล้วก็ใช้เป็นจินเบครับล้างช็อต ลูฟี่ buff โจมตีซันจิอ่าเปลี่ยนแก้ว buff ลดค่า chain แบบเพิ่มได้ไปครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับคาตาคุริโอเว่นรองบอส รองบอสของเบคแมนลัคกี้ลูกลุ่มนะครับกัปตันก็คือจะเป็นคาตาคุรินะครับสีเขียวหกดาวครับ ก็เอ่อถ้าหากคุณไม่มีคุณเอากัปตันอะไรก็ได้แล้วหาเพื่อนเป็นคาตาคุริคู่ใหม่เนี่ย มันก็ช่วยทำให้คุณผ่านด่านได้ง่ายโคตรๆนะมันอวยคาตานะครับไม่มีก็ได้หาเพื่อนมานะ ลูกเรือก็จะเป็นซาโบครับตัวฟรีของ Treasure Map นะครับ อ่าแล้วก็นอกนั้นก็ไม่สำคัญนะครับโคล่าตัวฟรีของ Treasure Map นี่ก็เอามา buff โจมตีเฉยๆนะ หาอะไรก็ได้ buff โจมตี แล้วก็จะมีเจ้ามิงโก้นี่ก็เป็นบอสตัวฟรีของบอสแคลสนี่ก็อะไรมาแทนก็ได้ เอามาเพื่อ buff ทำเอฟเฟกต์แก้วนะครับ ส่วนแช้งแช้งใส่มาเพื่อทำการเปลี่ยนแก้วเนาะเผื่อแก้วไม่ตรงสีนะครับ ก็เป็นแช้งตัวฟรีของ เทเชอแมพ นะครับ เน้นย้ำคาตาไม่จำเป็นหาเพื่อนคาตาแทนก็ได้ ส่วนคุณใช้เป็นกัปตันซาโบก็ได้เนาะแทนกันไปนะครับ มาลุยกันเลยครับ คือคาตาคุริคุโอเว่นเนี่ยกัปตันถ้าหากทำ damage ได้เกินล้านสองล้านเนี่ย จะทำให้ศัตรูทั้งหมดติดเผาไหม้แล้วก็ลดเกราะลงไปนะครับ เพราะบอสเนี่ยมันจะมี buff จำกัด damage คุณต้องตีสอง turn บอสถึงตาย ซึ่ง turn สองนั้นบอสจะมีเกราะสีฟ้าเพิ่มขึ้นมานะ เปลี่ยนแก้วไปมืดบนช็อตนะครับ แล้วก็ติดมึนนะครับ ติดมึนแถวล่าง อ่า buff จำกัด damage นะครับหนึ่ง turn ก็กดไม้ตายของคาตาไปเลยครับ คาตาหนึ่งทีเปลี่ยนแก้วแล้วก็ เลือดเราหายไปมึนหัวก็จะหายตามนะครับ กดซับอีกทีครับ ทางการ buff เปลี่ยนแก้วอีกรอบหนึ่งอ่าแล้วก็ซาโบไปครับ แล้วก็จะเป็นโคอาล่านะครับทำการ buff โจมตี มิงโก้ก็ทำการ buff เอฟเฟกต์แก้วครับ คือมิงโก้เนี่ยเป็นตัวละครโคตรเก่านะ แล้วมันใช้งานได้เรื่อยๆนะ เก่ามากๆกดซูเปอร์ไทหน่อยครับ เพิ่ม damage ไปครับ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ หนึ่ง turn จะทำ damage ได้ประมาณเนี้ยประมาณอ่าแปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เออแล้วก็จะโดนลดเกราะโดนเผาไหม้ไปเนาะบอสนะครับ turn สองครับบอสจะ buff เกราะสีฟ้าครับแต่เราลดเกราะไปแล้วก็เลยตีเข้าเหมือนเดิมนะ ประมาณนี้ครับรองบอสของเบคแมนคู่ครับ รองบอสของสองตาลุงนะครับอ่าตัวนี้ยากยากมากนะถ้าคุณมีเป็นแช้งเหลืองฉลองใช้ซะ ปัญหาของด่านนี้ต้องพูดก่อนคือ เราเจอโซ่โซ่แถวซ้ายมือซึ่งทีมเนี้ยคุณต้องใช้เพื่อนเป็นแช้งแน่นอนคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแช้งเนี่ยมันมี skill อาร์ บี หลักในการกันจำกัดอ่าไม้ตาย แล้วพอแช้งมันโดนอ่าเจ้าโซ่ไป มันทำให้ ไอ้เจ้า อาร์ บี หลักที่กัน อ่าไม้ตายเนี่ยไม่ทำงาน เลย <laughs> เลยทำให้เป็นปัญหายุ่งยากนะครับ เพราะงั้นนะผมถึงบอกว่าด่านเนี่ยมันยาก ซึ่งผมใช้กัปตันนะครับเป็นไอ้เจ้า เอส กับยามาโตะซึ่งตัวเนี้ยไม่คูณแต้มไม่คูณแต้มนะ แต่ใส่มาเพื่อกัปตันนั้นมันสามารถล้างโซ่ได้สิบ turn ทีมนี้ก็เลยจะไม่โดนโซ่เนาะเพราะงั้นก็เลยจะไม่ ไม่เป็นปัญหาอะไรมากนะครับ อ่าซึ่งแชงเนี่ยไอ้เจ้าแชงของฉลองเนี่ยตัวเนี้ย กัปตันมันกันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายให้อยู่แล้ว อ่าเราก็จะไม่โดนการเพิ่มเวลาของไม้ตายเนาะ ปัญหาคือโซ่ <laughs> ถ้าหากโซ่ผ่านไปได้ก็สามารถผ่านด่านนี้ได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอุตะนะครับตัวฟรีครับห้าดาวบวกครับ อ่าแล้วก็จะเป็นพวกน้ำมะนาวครับตัวนี้หาตัวอะไรก็ได้ครับ มาทำการล้างใบกัปตันเนาะอะไรมาแทนได้หมดนะครับน้ำพริกน้ำมะนาวเนี่ย ส่วนเอ่อ ล็อกสตาร์ล็อกสตาร์นั้นเอามาเพื่อทำการล้าง buff ของอะไรวะ <laughs> ล็อกสตาร์เอามาล้าง buff ของเกราะสีรุ้งนะครับ ส่วนจินเบ้เอามาเพื่อทำการ buff เกราะผ่าครึ่งนะครับ เพราะ ด่านนี้เราเจอกับ damage ตอนบอสตายนะจินเบ้ buff เกราะผ่าครึ่งเราจึงโดน damage ได้น้อยลงนะครับทีมประมาณนะครับเพื่อนเป็นแชงฉลองนะ มาลุยกันเลยครับ บอสนะครับมา debuff อย่างเยอะสองตะลุงเนี่ย โซ่ครับหายไป เพิ่มเวลาของไม่ตายครับ แชงช่วยไว้ แล้วก็ไม่กับตันสิบ turn เพิ่มเวลาของของไม่ตายด้วยลูกเรืออีกแชงก็ช่วยไว้ แล้วก็ buff จำกัดอ่าไม่ตายมักนี้หายไปเพราะแชงไม่ถูกโซ่แล้วนี่แหละปัญหาคือโซ่พอมีโซ่ปุ๊บ ไอ skill มันเหมือนมันจะไม่ทำงานยังไงก็ไม่รู้ก็เลยต้องใช้อ่า ยามะอุตะเอามาล้างโซ่ก่อนนะครับ หรือผมเล่นผิดวะไม่น่าผิดนะ เล่นรอบก่อนผมโดนไปนะ <laughs> ก็เลยต้องเลือกเป็นใช้ไอ้คู่นี้มาแทนนะครับ มาเริ่มกันเลยก็ อ่าเป็นตัวของเอสยามะก่อนนะครับ แล้วก็อ่าช้างไม่ตายไป แล้วก็เอสยามาครับมาโจมตีไป อุตาครับหนึ่งที ล้างใบหนึ่งทีอุตาอีกทีนึงครับเออจริงๆอุตาสองทีก็พอนะแล้วส่วนพี่น้ำมะนาวก็ไม่มีประโยชน์ เฮ้ย อ่ามันต้องมีเลือดน้อยกว่าใช่มีประโยชน์ พี่น้ำมะนาวก่อนลืมไป เลือดต้องมีน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill ของไอ้เจ้าหมอนี่มันถึงจะ เหลือแค่หนึ่ง turn อืมเกือบลืม แชง ซ้ำไปแล้วก็ล็อกสตาร์ซ้ำไปเพื่อทำการล้างของเกราะลุง ถ้าหากไม่มีล็อกสตาร์ก็หาตัวละครอะไรก็ได้เอามาล้างเกราะรุ้งหก turn แทนนะครับ แล้วกด skill ลากลงของแชงทำการเปลี่ยนแก้วครับ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ พอบอสตายครับจะทำ damage ใส่เรา ห้าหมื่น นะครับแต่พอดีมีเกราะนะ นี่ครับ แล้วก็ turn สองเมื่อกี้นี้ไวหน่อย <laughs> บอสจะมีเกราะ barrier แก้ว ที เอ็น ดี สองอันนะครับแล้วก็ใช้แก้ว ที เอ็น ดี ตีไปนะแต่เมื่อกี้นี้คือติดไฟตายไปนะครับ สุดท้ายครับบอสใหญ่นะครับแชงนะครับ กัปตันก็คือจะเป็นลูฟี่ครับลูฟี่ฉลองนะครับหกดาว แล้วก็เป็นโคบี้คุงครับอ่าโคบี้คุงนี่ก็เป็นตัวละครของฉลองหกดาวนะครับ
観客の皆さん、落ち着いて鏡の中。
ถ้าหากไม่มีโคบี้คุงหาตัวละครอะไรก็ได้ที่มันสามารถลด cooldown ไม้ตายได้หนึ่ง turn น่ะ เอามาแทนได้หมดเลยนะ ตัวที่ลด cooldown ไม้ตายแทนได้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มของแมงกะพรุนครับนี่ก็หาตัวอะไรก็ได้เอามาล้างอา buff เกราะลุงนะครับแทนได้ ต่อไปก็เป็นซันจิซันจิที่เป็นหกดาวนะครับอ่าของ Treasure Map นะ ตัวนี้ผมเอามาเพื่อหนึ่งคือทำการล้าง buff อ่าโซ่เพราะใส่ support เป็น นามิจังตัวนี้ นามิจังห้าดาวของกาชาก็สามารถล้างโซ่ได้อ่าสูงสุดคือสอง turn นะ หนึ่งคือใส่ซันจิเพื่อ sup เป็นนามิจังสองคือซันจิ buff เอฟเฟกต์แก้วได้ แล้วก็มีแฟรงกี้ครับแฟรงกี้ห้าดาวตัวฟรีของ quest มือใหม่ ส่วน support ของลูฟี่นะครับก็จะเป็นไอ้เจ้าอ่า S นะครับ S หกดาวบวกครับก็จะหากไม่มีลูฟี่ผมคิดว่าใช้เป็นนิกะหกดาวบวกก็น่าจะ แทนได้เหมือนกันนะซึ่งทีมนี้ใช้เพื่อนเป็นโคบี้คุงฉลองใหม่นะครับ มาลุยกันเลยครับ เอ่อก็ก่อนจบขออภัยไว้ก่อนนะถ้าหากคุณคิดว่า พี เค แม่งเดือนนี้ มีแต่ทีมตัวใหม่ ขออภัยนะนานๆทีแต่ผมก็บอกแล้วนะครับว่ามันก็แทนได้อยู่นะ หาตัวคนอื่นนะมาแทนได้นะครับ อ่าสำคัญคือเพื่อน พยายามหาเพื่อนเนี่ยเป็นแชงเป็นอ่าโคบี้เตรียมกันไว้นะหรือเป็นลูฟี่เตรียมกันไว้ด้วยนะครับเพราะมันใช้งานเพื่อนเนี่ยเยอะนะ ก็กลุ่มสองนะครับมีเกราะสีรุ้งสองนะครับ อ่าตรงนี้ หาตัวที่สามารถลด cooldown ได้มาใช้ซึ่งผมใช้เป็นโคบี้ โคบี้เนี่ยพอกดไม้ตายปุ๊บมันจะให้เลือกว่าตัวไหนจะขึ้นเป็นกัปตัน ถ้าหากคุณกดผิดคือชีวิตเปลี่ยนนะ ถ้าหากคุณกด confirm คือไม่เลือกถ้าคุณกดเป็นโคบี้โคบี้ก็จะขึ้นไปถ้าคุณมือพลาดไปกดเป็นพวกอ่าแมกกาพุนหรือแฟรงกี้ปุ๊บ ชีวิตเปลี่ยนนะ อาจจะมีดาวไม่พอนะครับ เพราะงั้นตอนกดโคบี้เนี่ยตั้งสตินะครับ <laughs> อย่ากดผิดนะ อ่าแล้วก็เป็นแมกกาพุนนะครับล้างของเกราะ รุงนะครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับ บอสตายไปครับก็จะมีการ buff ลดโจมตีใส่เรานะครับสี่ turn บอสนะครับบอสใหญ่ อ่าเพิ่ม turn ของเวลาไม่ตายทั้งหมดนะครับ หนึ่ง turn แล้วก็ล็อกโซ่แถวล่างห้า turn support ทำงาน S ล้างไปเหลือสอง turn บอสมีเกราะสีฟ้าสามนะครับมี buff ฮาคิลด turn ของ buff อ่าล็อกค่า chain ลงหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ถ้าหากค่า chain น้อยกว่าที่กำหนดไว้คือ สองจุดเจ็ดห้า เท่าโจมตีจะลดลงนะครับต้องมีค่า chain มากกว่า สองจุดเจ็ดห้า เท่านะแล้วก็ลดโจมตีสอง turn นะครับตรงนี้ให้กด skill ลักลงครับ super ใช้ของโคบี้ครับทำการลด cooldown ไปครับ และให้กดไม้ตายของซันจิก่อนนะครับทำการ buff เอฟเฟกต์แก้วแล้วก็นามไม่จังทำงานล้างโซ่ออกไปนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตรงเนี้ยอ่าให้คุณใช้ตัวละครของไอ้เจ้าแมงกะพรุนก่อน ถามว่าทำไมเพราะแมงกะพรุนเนี่ยมันจะ buff โจมตีให้ แล้วพอ buff โจมตีให้ให้ปุ๊บคุณกดไม้ตายของลูฟี่ซ้ำ ลูฟี่จะเป็นการ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้มาแทนเนาะก็ทำให้มี damage มีมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นโคบี้ไปครับ ตรงนี้โคบี้ให้กด confirm ไปนะครับไม่ต้องเลือกข้างล่างนะ แล้วก็เป็นแฟรงกี้ครับล้างเกราะสีฟ้า แมงกะพรุน กดทำไมวะ เออไม่มีอะไรเนาะเออมาโจมตีเลยครับ แมงกะพรุนน่ะทีเดียวพอนะทีสองไม่ต้องนะครับ โจมตีเลยครับ ประมาณนี้ครับ เทเชอร์แมพ ของเดือนนี้ครับก็ค่อนข้างจะอืมกับผมเองนะผมรู้สึกว่ามันง่ายเพราะผมมีครบ ขอเถอะนะนานๆทีนะ หนึ่งปีเนี่ยจะมีสักกี่ครั้งที่ตัวละครผมครบขนาดนี้ขออภัยล่วงหน้านะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับถึงนะสวัสดีครับ